อ่ะ
ง่วงนะง่วงนะ
ก็ สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้ก่อนที่นะครับเราจะล่ำลานะครับชาวบ้านสันติสุขนะครับ พัฒนาและชาวบ้านสันติสุขสระแก้วแห่งนี้นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพระพรหมเทวาด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระปู่แม่ย่าทุกๆพระองค์ทุกๆองค์ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระปู่ปาริจิตนาคราชจงปกปักรักษาครอบครัวของ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านสายบุญทุกๆท่านญาติธรรมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวนะสุขภละพรอะไรอันประเสริฐก็ขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกคนทุกท่านเอิญ สาธุสาธุสาธุนะครับก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ร่วมกันนะครับเป็นเจ้าภาพสามัคคีนะครับกฐินสามัคคีณที่แห่งนี้นะครับนะก็ขอให้บุญนั้นนะครับส่งผล
อ๋อ
นะครับย้อนไปหาครอบครัวของทุกท่านร้อยเท่าพันเท่านะครับเป็นทวีคูณนะครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ก็ขออนุญาตงดใช้เสียงเพียงเท่านี้นะครับกราบขอบพระคุณครับ
ลุงยานิสาหนึ่งร้อยบาทค่ะ คุณยานิ
คุณยานิสาอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับสาธุสาธุ
ยา อ๋อ คุณคุณคุณยานิสาโอ้ถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> โอ้โหมาตอนท้ายเลย <laughs> โอ้โหนะฮะอ่ะโอเคนะสำหรับแอนแฟมิลี่นะก็เอ่อนะคะก็วัดแรกก็ขอเอ่อยุตินะคะเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะคะ
อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ
จ้ะนะคะอนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ทั่วโลกสำหรับไลฟ์นี้เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณ
ก็ผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ทั้งสองหมู่กำลังนับ
รับชมในไลฟ์นะคะ
ร่วม นะรวมเงินนะฮะ
ไม่ใช่ ในคลิป
ผู้ใหญ่บ้านสองหมู่คือหมู่เจ็ดกับหมู่สิบเอ็ดเป็นผู้หญิงนะเป็นสุภาพสตรีทั้งคู่นะฮะ
ขอบคุณแอดมินด้วยนะคะ ดีใจมากเลย น้องแอนยอดในบัญชีวัดบอกยัง
ยังยังไม่ได้
ยังค่ะ เดี๋ยวรอนะ
มันใกล้สิบหกแล้วใช่ไหม
อ่ะโอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ยอดสายแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่นะหมู่เจ็ดนะฮะหมู่สิบเอ็ดนะฮะ เป็นสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมนะ
พี่ร้อยไปถวาย แอนไปถวาย ใช่
โอ้ยคนดูเยอะจัง
เราจะได้ไปพูดในในทุ่งนา ต่อยอดต้นกันแล้วก็ยอดตัวเนี้ยมันมียอดต้น
ครับเขียนแล้วครับ
โอเคเอาไปด้วยนะฉีกไปด้วยเขียนกระดาษที่สวยนะ
ครับ อันนี้อ๋อไม่ใช่ของเรา
เอ้ยเสือเสือเสือปลาตึกเสือปลาตึก
ยางมันหรือเปล่า
เสือปลาตึก
ของน้ำหกอ่ะ
เออ
ยางมันหรือยางใคร
อ่ะไว้จ้าเดี๋ยวไว้ตอนนี้
ให้เงินมายางยังนี่
ในวัดนี้แหละ
จะไปแลกเงินมายาง
อ๋อ
เก็บไว้ก่อนได้ไหม
ครับ อะไรนะฮะ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ ครับผม
เออ
ค่ะขอแจ้งยอดนะคะ เอฟ ซี ของลุงพลสายของลุงพลนะคะได้ยอดทั้งหมด
สายลุงพลนะฮะ
หนึ่งแสน หกพันเก้าร้อยสิบห้าบาทนะคะ
หนึ่งแสนหก
สาธ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับ
ุ
หนึ่งศูนย์หกเก้าหนึ่งห้านะฮะ
เฉพาะติดต้นกันมาวันนี้แล้วก็ต่อยอดนะครับได้แสนกว่าบาท นะส่วนทางบัญชีก็
นะเฉพาะยอดที่
เราทราบแล้วเนาะ
เป็นเงินสดนะฮะไม่รวมกับที่โอนเข้าวัดเนาะนะครับผมนะครับ
แสนกว่าบาทเหมือนกัน
หนึ่งศูนย์หกเก้าหนึ่งห้านะฮะตามนี้นะครับผมหนึ่งศูนย์หกเก้าหนึ่งห้านะครับ นะแก้ไขตัวเลขเป็นหนึ่งศูนย์หกเก้าหนึ่งห้านะครับ โอ้ย
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับโอ้ยงามแต่นอเจ็ดสามแปด อ่าหมุนครั้งแรกแปดสามแปด อ่า หมุนครั้งที่สองเจ็ดสามแปด อ่า อ่าสำหรับใครอยากข้ามฝั่งเนาะสปปลาวหรือไปที่ไหนก็แล้วแต่เนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับนะ โอเค นะขอบคุณผู้ใหญ่นะครับขอบคุณผู้นำชุมชนนะครับทั้งสองหมู่นะครับวันนี้เราก็ต้องกราบขอบพระคุณชาวบ้านสันติสุข สระแก้วนะครับทั้งสองหมู่นะครับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับถ้ามีโอกาสเราจะมาร่วมทำบุญแบบนี้กับชาวบ้านอีกนะครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับในการต้อนรับคณะลุงพลป้าแตน พร้อมด้วยยูทูบเบอร์และก็ เอฟ ซี สายบุญทั่วโลกนะครับกราบขอบพระคุณจากใจครับกราบขอบพระคุณครับ
ค่ะก็ขอเป็นตัวแทนชาวบ้านสันติสุขสระแก้วนะคะก็ขอขอบคุณ ลุงพลกับป้าแตนและก็ทีมงานยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะและก็พ่อแม่พี่น้องทางสันติสุขสระแก้วนะคะ และก็บ้านใกล้เคียงและก็ทีม ตัวแทน วัดใหญ่เนาะค่ะธรรมกายหลวงพ่อธรรมชโยเนาะค่ะขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเนาะค่ะแล้วก็หลังจากนี้อิ่มบุญแล้วก็อิ่มท้องนะคะเชิญรับประทานอาหารร่วมกันทุกท่านนะคะขอขอบคุณมากๆนะคะไว้โอกาสหน้าค่อยพบกันอีกนะคะขอบคุณค่ะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ รวมเข้ามาทำบุญด้วยกัน
<coughs>
เออ
ช่องธรรมกาย โอ้ เดี๋ยวไปหามุมสวยๆก่อน โอ้โหโอ้มองเต็มถาดเลยนะฮะเงินล้นถาด <chuckles>
แสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสาม แปดพัน แปดพันเจ็ดร้อย
ค่ะ